สวัสดีครับช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมงานพี่ชายผมนะครับ
สวัสดีครับผมช่างโต้อดิศรทีพิมพ์ครับ
โอเค วันนี้มาดูนะครับดูงานปืนยิงหนูนะครับหรือเขาเรียกผายิงหนูนะครับ มันใช้งานยังไงครับไอ้สั้นๆแบบเนี้ยมันใช้งานยังไงสมมติว่า ผมไม่รู้เลยว่าปืน พวกเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยครับแนะนำลูกค้าหน่อยครับ
เป็นงานสั่นตอกยิงหนูครับ สั่นตอก ขาสั่นตอกยิงหนู
ผาสั่นตอกยิงหนู
ได้ ครับผม
มีทรงอะไรบ้างครับทรงรูปทรงของมัน
อันนี้เป็นทรง เขาเรียกทรงอะไร
มันกึ่งมือสอดนะครับมันแบบมันถอดออกมาจากปืนยิงปลาทรงมือสอดนะครับตัวนี้นะครับ
มัน อันนี้เป็นทรงคลาสสิก
ทรงคลาสสิกคล้ายๆทรงกำคอนะครับแต่มันไม่มีท้ายนะครับมันเป็นปืนสั้นนะครับ
ครับผม
มันสามารถแต่งเพิ่มได้ไหมครับแต่งอะไรได้บ้าง
แต่งได้ครับมีแกะ ลาย
แกะลาย checker นี่ ก็คือ
รางทองเหลือง
ล้างทองเหลือง
เพิ่มได้ครับ แล้วก็หูกระวิน
หูกวิน ดูหูกวินหูกวินเป็นยังไง หูกวินก็เป็นหูกวินงานของหน้าไม้ยิงปลานะครับตัวนี้เป็นของผมทำเองหมุนได้นะครับลูกค้าเขา ใส่แต่งเพิ่มเฉยๆนะครับก็คือเขาอยากจ้าบนะครับ เผื่อได้สะพายขี่มอไซค์นะครับ โอเคเดี๋ยว สาธิตวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวให้พี่ผมสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ปืนช่างนะ ปืนช่าง โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เราจะยิงอะไรครับ
ยิงขวดกาวร้อนครับ
ยิงขวดกาวร้อนนะครับนี่ งานสั่นตอกก็ไม่ได้ยิงไกลนะครับยิงใกล้ๆ
อันนี้มี safe ด้วยนะครับ
มันเป็น
safe สแตนเลสไกสแตนเลส
ไกเซฟนกสแตนเลส
safe นก
ลองดูนะครับ ยิงเลย โอเค test เลย
ประมาณ
อันนี้ไกลไปยิงหนูจริงๆมันอยู่ใกล้ๆนะครับมันไม่ได้ไกลขนาดนี้นะครับเอาไปใกล้ๆเดี๋ยวมันยิงไม่โดน
2 เมตร
<laughs> มาเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ได้กินนะครับลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถามเรื่องราคาเขานะครับถ้าใครอยากรู้ราคา อันละเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังเลยนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำทั้งหมดนะครับ ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ลำนู้นเลยราคาเท่าไหร่
เอา ไม่ดู
ประดู่เป็นตัวเริ่มต้น
ประดูเริ่มต้น 1,750 บาทครับ เริ่มต้นประดู
แล้วมันได้อะไรบ้างลูกค้าจะได้อะไรบ้างราคานี้
มียางแล้วก็ลูกดอก2ลูกแถมให้พร้อมยิงเลยครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรี
โอเคไม่มีปลายทางนะครับเราไม่ได้ส่งเยอะถึงขั้นที่จะไปดีลกับ ขนส่งไว้ทำบัญชีเปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ไม้ สาทร เพิ่มจาก 1,750 เพิ่มอีก500ไม้สาทรและไม้ชิงชันเนี่ยเหมือนกันครับราคาเท่ากัน
เป็น
หูกวินอีก500หูกวิน500แล้วก็มีรางทองเหลืองเพิ่ม300ครับ
อันนี้เป็นไม้อะไร
แกะ อันนี้ไม้ชิงชันครับราคาเท่ากันกับสาทรเพิ่ม500ครับ
ไม้จริงครับ โอเค
แล้วก็มีแกะลาย
แกะลาย checker
สองข้าง
สองข้างซ้ายขวา
300ครับ เพิ่ม300รางทองเหลืองก็300ครับ มีประดูลายเสือ
ดูลายเสือ
เพิ่มอีก500เหมือนกันครับ
ส่องไฟหน่อยให้มันเห็นลายหน่อย เดี๋ยว
ไหนวะ
นี่เนี่ยนี่แหละเดี๋ยวนะ เห็นไหม พลิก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 หมุนไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้เป็น เหมือนประดู่ส้มนะครับมันไม่แดงแต่ว่ามันเป็นลายเสือนะครับลำนี้ อันนี้เป็นงานสั่งทำตอนนี้คิวไม่เยอะนะครับใครที่สั่งจองหรือสั่งทำตอนนี้นะครับได้ของไวแน่นอนนะครับไม่นานนะครับงานพวกนี้เป็นงานสั่งทำพวกนี้เสร็จแล้วพร้อมส่งนะครับ เนี่ย
ให้ส่งได้อยู่
มีเบอร์โทรไหมครับสมมุติว่าคนเห็นคลิปนี้ใน YouTube ผมก็ไปลง YouTube เนี่ย ติดต่อมาเขาไม่เล่นเฟซอย่างเงี้ยไม่เล่นอันเนี้ยเบอร์โทร
มีครับ
แจ้งเบอร์
0611207472ครับ
นี้ add ไลน์ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับฝากติดตามผลงาน ผาสันตอกนะครับปืนยิงหนูของพี่ชายผมด้วยนะครับ อันนี้เป็นอาชีพเสริมของเขานะครับปกติอาชีพหลักก็ ทำงานอยู่กับผมช่วยผมทำงานนะครับทำงานช่วยกันสองคนอยู่ด้วยกันนี่แหละพี่น้องอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ อยากได้อะไรสมมุติว่าติดต่อเขาไม่ได้หรือ คุยไม่รู้เรื่องนะครับทักมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมคุยให้นะครับ โอเคครับผมช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ